สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับนี่เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวขาตั้งกีตาร์นะครับ ผมนะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นขาตั้งกีตาร์รูปทรงตัว A นะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ขาตั้งแบบโลหะอย่างดีนะครับ ผมนะโลหะหนานะครับ แข็งแรงนะครับ ผมนะตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ผมนะสามารถ วางแล้วมันไม่เลื่อนนะครับ ผมนี่เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ง่ายๆก็จะประมาณนี้เลยครับ ผมสามารถนำไปเก็บได้นะครับ วิธีใช้งานกลางนะครับ ผม ตั้งได้เลยนะครับ ผมก็สามารถตั้งได้นะครับ กีตาร์โปร่งนะครับ ผมนี่เลยนะครับกีตาร์โปร่งตั้งได้นะครับ ก็กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ผมนะก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ ผมนะครับนี่เลยนะครับ เวลาตั้งไปแล้วก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมนี่เลยนะก็เจ้าขาตั้งนะครับ ทรงตัว A นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 250 บาทเท่านั้นนะครับ ผมนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะผมซื้อไปตั้งวางกีตาร์กันได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับโอเคครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ